ตอนนี้ผมก็แห้งประมาณสัก 80% แล้วนะคะ แต่ตรงหนังศีรษะเนี่ยคือแห้งหมดแล้ว เวลาตอนนี้ก็คือเที่ยงคืนแล้วนะคะ สาก็จะไปเข้านอนแล้ว เพิ่งจะให้นมลูกเสร็จนะคะ สาจะไม่ขยำผมนะ ตอนนี้มันยังเป็นแบบ เหมือนแข็งๆอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าสาใส่เจลไปไง ถ้าสาขยำปุ๊บ เจลมันจะแตกตัวแล้วผมมันก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิม แต่สาอยากจะให้เป็นทรงไปนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นสาจะยังไม่ขยำผม แต่สาจะใส่ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ เซรั่มฟาสเวตัวนี้ เพื่อช่วยเคลือบผมให้มอยเจอไรเซอร์อยู่ในเส้นผมนานขึ้น สาก็จะใส่แค่ข้างละปั๊มนะคะ ก็ลูบๆเอา ลูบๆลงมาแบบนี้นะ แล้วก็เน้นช่วงปลายผมนะคะ เน้นช่วงปลายผม เนี่ย เห็นไหม เป็นช่อ เป็นพวงสวยงามเลยนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ เนื้อผิวสัมผัสเนี่ย คือเบาบางมาก ใช้แล้วไม่เหนียว ไม่แข็ง ไม่เหนอะหนะเลยนะคะ ออกแดดผมก็ไม่มันนะคะ นี่ แล้วเราก็ เน้นที่ปลายผม เน้นบำรุงที่ปลายผมเป็นหลักเห็นไหม เป็นช่อสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าคนผมมันง่ายนะ ไม่แนะนำให้ใส่ตรงโคนผมนะคะ ให้ใส่ตรงกลางผมลงมา แต่ถ้าเป็นคนที่ผมแห้งนะคะ ชี้ฟูเหมือนยังสาหนังศีรษะก็แห้งนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ได้เลยตั้งแต่ตรงโคนผมลงมานะคะ เนี่ย พอเราใส่แล้วก็ลูบๆลงมาแบบนี้นะ เห็นไหม ลูบลงมาแบบนี้ เป็นลอนสวยมาก นี่คือไม่ได้ใช้หวีช่วยจับลอนนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลา อันนี้แบบรวบรัดตัดตอน แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้หวีช่วยจับลอนเนี่ย ผมมันก็จะมีวอลลุ่มมากขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้ไปม้วนเป็นเกลียวกันอยู่เนาะ แต่ตัวหวีช่วยจับลอนเนี่ยจะช่วยให้ผมเนี่ยมันเป็นลอนสวยขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ความต่างมันตรงนี้ แต่สาเนี่ยไม่มีเวลานะช่วงนี้นะคะ เป็นคุณแม่ลูกอ่อนก็จะประมาณนี้ไปก่อนนะคะ นี่ แล้วสาก็จะเข้านอนแล้วเนาะ ก็จะใส่หมวกคลุมผมนอนนะคะ นี่นะคะ แบบยาวๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะตลบผมขึ้นไปข้างบนนะใครที่มีปัญหาเรื่องตื่นเช้ามาต้องเซ็ตผมบ่อยๆนะคะ แนะนำให้หาหมวกคลุมผมนอนนะคะ จะเป็นยาวๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบสั้นๆก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้ ขอให้มันเป็นผ้าลื่นผ้าซาตินนะคะ พอใส่หมวกคลุมผมนอนแล้วเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะช่วยคุณไม่ต้องเซ็ตผมบ่อยๆนะ สาก็จะใส่หมวกคลุมผมนอนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูหลังจากถอดหมวกคลุมผมนอนนะว่าผมมันยังคงเป็นทรงสวยอยู่หรือเปล่า